ร้านน้องพราว ร้านทอดมันเงินล้านคิวยาวมาก การันตีความอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาร์ยอง Daily Vlog มาพร้อมกับสาระดีๆเสมอ วันนี้มาเยี่ยมร้านของลูกค้าของเราค่ะ ร้านน้องพราว ทอดมันเงินล้าน คิวแน่นเลยค่ะ ทอดมันไร้มันเพื่อสุขภาพไปชมกันเลย การันตีความอร่อยลูกค้าเยอะมากค่ะ ปักหมุดอยู่ที่ตลาดล่าง ตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ ซอยที่สองจากริมถนนเลยค่ะ เข้ามาไม่ลึกค่ะ สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีคนรอคิวเยอะเลย การันตีความอร่อยจริงๆค่ะ
ทอดมันน้องพราวนะคะ กี่เตาก็ไม่พอนะคะ มาจัดที่ร้านมาร์ยองทั้งสามเตาเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อาจจะเป็นทอดมันเงินล้านเลยค่ะตอนนี้ นี่ ลูกค้าคิวยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดจริงเลยค่ะ น้องพราวทอดมันนะคะ จะขายลำบากนิดนึงนะคะลูกค้าเยอะค่ะ
มาร์ยองและ BIGSUN รวมเตาปิ้งย่างไร้ควัน ไฟแรงทันใช้ สุกทันใจคนขายและทันกินคนซื้อค่ะ
ทอดมันน้องพราวนะคะ
อย่าปล่อยให้ลูกค้าต้องรอนาน
กี่เตาก็ไม่พอนะคะ มาจัดที่ร้านมาร์ยองทั้งสามเตาเลยค่ะ
ไม่มีคำว่าอมน้ำมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้ค่ะเลือกปิ้งย่างดีกว่าของทอดนะคะ
เห็นไหมคะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
สามารถลดต้นทุนสินค้าในการขายได้ด้วย
มันจะเป็นทอดมัน เงินล้านเลยค่ะตอนนี้
เตาของเราเป็นเตาสแตนเลสแบ่บหนา
นี
เตาคุณภาพดี
ค้าคิวยาวเลยค่ะเห็นไหมคะ
รับประกันวาล์วถึง ห้าปี
โอ้โห
ใช้งานได้จริง
สุดยอดจริงเลยค่ะ
มาตรฐานมอก ความปลอดภัยที่ครัวไทยต้องมีมีบริการเก็บเงินปลายทาง
ราคาถูก
ส่งตรงถึง
น้องพราวทอดมันนะคะ
ครัวคุณที่บ้านได้เลยค่ะ
จะขายลำบากนิดนึงนะคะลูกค้าเยอะค่ะ
มีหลายขนาดให้เลือกใช้ ขนาดจะตามตะแกรงที่ใช้ในการย่าง เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ ความสะดวกและความเหมาะสมกับการใช้งานได้เลยค่ะ มาร์ยองและ BIGSUN เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าสองสาม ขนาดตะแกรงยาว ห้าสิบ กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าสามสาม ขนาดตะแกรงยาว ห้าสิบ กว้าง สามสิบ เซนติเมตร เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าสองสี่ ขนาดตะแกรงยาว หกสิบสี่ กว้าง ยี่สิบสาม เซน เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าหนึ่งสาม ขนาดตะแกรงยาว ห้าสิบเอ็ด กว้าง ยี่สิบสาม เซน เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าสามหก ขนาดตะแกรงยาว หกสิบ กว้าง สามสิบ เซน เตาย่างไร้ควันรุ่น บี บี คิว เก้าสามสาม เอ็กซ์ แอล ขนาดตะแกรงยาว เก้าสิบแปด กว้าง ยี่สิบสาม เซน ด้วยหัวอินฟราเรดจะอยู่ด้านข้างให้ความร้อนสม่ำเสมอสามารถปรับความร้อนได้ ด้านล่างจะมีถาดรองน้ำมันสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย มีหลายขนาดให้เลือกใช้ ขนาดจะตามตะแกรงที่ใช้ในการย่าง เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ตามความชอบ ความสะดวกความเหมาะสมของหน้างานได้เลยค่ะ
เตาย่างไร้ควันราคาถูก
มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งตรงถึงครัวคุณถึงหน้าบ้านเลยค่ะ